จึงคอยขัดขวางเธอ จังหวะที่พวกแฟนคลับกำลังจะรุมทำร้ายเขา คาสึโกะและเพื่อนๆเข้ามาช่วยไว้ทัน หลังจากที่เทรุมิเสียไปไม่นาน พวกเขาให้สัมภาษณ์ว่าเห็นหัวเธอลอยอยู่เหนือต้นไม้ และลอยหายไปทางทิศเหนือยามค่ำคืน พยานที่เห็นส่วนใหญ่เป็นแฟนคลับของเทรุมิ ซึ่งส่วนใหญ่มีอาการผิดปกติทางจิต ผู้เชี่ยวชาญออกมาบอกว่าศีรษะลอยได้เป็นเพียงอุปทานหมู่ คืนหนึ่ง ชิโรอิชิโทรหาคาสึโกะบอกว่าเห็นเทรุมิปรากฏตัวอยู่ และกำลังจะลอยไปทางทิศเหนือแล้ว ให้รีบมาตอนนี้เลย คาสึโกะจึงรีบออกไป แต่พอมาถึงก็ไม่เจอชิโรอิชิ เธอพบเข้ากับหัวของเทรุมิลอยอยู่ แต่กลับรู้สึกแปลกๆ ราวกับว่ามันเป็นอะไรสักอย่างที่จับต้องได้ เธอได้ยินเสียงเรียกชื่อของเทรุมิดังมาจากบนต้นไม้ เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นไปมอง ก็พบว่าเป็นชิโรอิชิที่กำลังปีนต้นไม้ขึ้นไป เพื่อคุยกับหัวของเทรุมิ เขาบอกให้เธอยกโทษให้ คาสึโกะเห็นว่ามีบ่วงเชือกที่ห้อยอยู่ตรงหน้าของชิโรอิชิ จังหวะที่เขาเอื้อมมือไปหาเทรุมิทำให้บ่วงเชือกนั้นคล้องคอเขา คาสึโกะเอาเรื่องนี้ไปบอกใครก็ไม่มีใครเชื่อเธอ จนกระทั่งเธอและกลุ่มเพื่อนเห็นวัตถุคล้ายลูกโป่งสี่ใบลอยเหนือท้องฟ้า เท่ากับจำนวนของพวกเธอ และลอยเข้ามาใกล้พวกเธอเรื่อยๆ ลูกโป่งพวกนั้นมีหน้าเหมือนกับพวกเธอ หัวลูกโป่งไล่คล้องคอเพื่อนๆบางคนขึ้นไป แต่ตอนนี้ทั้งเมืองก็มีลูกโป่งหัวมนุษย์ที่เป็นใบหน้าของคนทั้งเมืองลอยเต็มไปหมด นักข่าวรายงานว่าห้ามพยายามทำลายวัตถุประหลาดพวกนี้ เพราะบุคคลที่เป็นเจ้าของใบหน้าจะต้องประสบกับชะตากรรมเดียวกัน ครอบครัวของคาสึโกะหลังจากดูข่าว พ่อของเธอก็ตั้งใจว่าจะลางาน แต่พ่อบอกว่ามีเรื่องที่ต้องสะสางให้เสร็จก่อนพรุ่งนี้ ทุกคนพยายามจะห้ามพ่อ แต่พ่อยืนยันว่าจะระวังตัวอย่างดี แต่หลังจากพ้นประตู พ่อก็ถูกลูกโป่งหัวมนุษย์คล้องคอไป คาสึเกะน้องชายของคาสึโกะกลัวว่าทุกคนที่เหลือจะอดตาย หากจะต้องติดอยู่ในบ้านนานๆ จึงดึงดันที่จะออกไปหาเสบียงมาให้1 สัปดาห์ต่อมา น้องชายของคาสึโกะไม่ได้กลับมาที่บ้าน และแม่เองด้วยความเป็นห่วงคาสึเกะลูกชายคนเล็ก แม่ที่ออกไปตามหาคาสึเกะนอกบ้าน ก็ตกเป็นเหยื่อของลูกโป่งนั้นด้วย ตอนนี้ก็เหลือเพียงคาสึโกะ แต่ไม่ว่าเสียงนั่นจะเคาะเรียกเธอแค่ไหน เธอก็เอาแต่เก็บตัวและไม่ยอมออกไป จนกระทั่งได้ยินเสียงน้องชายตะโกนเรียกตรงหน้าต่าง คาสึโกะลุกพรวดไปที่หน้าต่างด้วยความหวัง แต่ภาพตรงหน้ากลับเป็นศพของคาสึเกะน้องชายของเธอ มีลูกโป่งที่มีใบหน้าของเธอลอยคู่กับลูกโป่งที่มีใบหน้าเป็นน้องชายของเธอด้วย ลูกโป่งที่มีใบหน้าเป็นน้องเธอ พูดออกมาว่าขอบคุณครับพี่ที่ให้ผมเข้าไป